สวัสดีครับอยู่กับผมดักกูนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Identity นะครับผม Identity ไฟว์ นะครับวันนี้เราเป็นเนอร์ยิปนะครับเรากำลังจะไปจูฆาตกรนะครับซึ่งฆาตกรตัวนี้เป็นตัวไหนผมยังไม่รู้แต่ผมเห็นแล้วแวบๆนะฮะ โอเคครับเรามาลุ้นกันพร้อมกันก่อนครับว่าเราจะได้เจอฆาตกรตัวไหนกันนะครับผม เดี๋ยวผมบอกเพื่อนกันว่าฆาตกรอยู่ใกล้เราโอเค อ้าวแล้วทำไมอยู่ใกล้เราสองคน อ๋อมันไปแล้วอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั่นก่อนปั่นยั่วมันก่อนอ้าวนักโทษโดนแล้วครับนักโทษอยู่ไหนเอ่ย นั่นไงครับอยู่ทางขวาของเรา มาแล้วครับมันจุกมาให้เราแล้วมาครับเดี๋ยวผมรับช่วงต่อเองไปไหนแล้วฆาตกร อ้าวอ๋อตามมาตามมา ตามมาตามมาไอ้ที่แม่งตามมาจริงๆว่ะ มามามาดิมาดิเจ้ยเจ้ยจุกไปจู้ ว้าวว้าว หายหายอ้าวหายงงเลยงง อ้าวงงเลย หายหายเขาเรียกว่าหายอ้าวโดนพบตัวแล้วมามามาต่อเร็วมาต่อเร็วไอ้น้อง พี่เหลืออีกสองอันเก็บไว้ใช้ late game แล้วกันนะฮะใช้หมดเดี๋ยว late game ตายนะมา อ๋อผมโดนไอ้ลูกกระตามองแต่มันอยู่ไหนอะไอ้คนไอ้ฆาตกรอยู่ไหนเอ่ย อยู่ในเอ่ยอยู่ในเอ่ยอยู่ในเอ่ยอ้าวมาอีกแล้วมาทางเดิมเลยเว้ย นักโทษ ไอ้ยังมามาทางเดิมอุ้ยโหตัวอะไรอะผมไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยตาแรกเลยเนี่ยที่เจอตัวเนี้ย อะไรอะ อุ้ยมันทำอะไรได้อะไม่รู้ skill มันอะเนี่ยแหละปัญหาโอ้โหอุ้ยเรียบร้อย มันหลอกไฟว่ะหลอกไฟว่ะ <laughs> มาดิจ้ามาดิจ้ามาดิจ้า อุ้ยดาบแม่งอย่างกับบีดโอ้โหบังไคโอ้โหไม่นะตัวนี้มันตัวบังไคนี่ว่ะ เฮ้ยมันบิงได้ด้วยอ่ะแบบพุ่งไปตรงๆได้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นมันพุ่งมาหลายรอบแล้ว เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาตกเวลาเพื่อนได้อยู่ปั่นได้สามเครื่องแล้วเว้ยอ้าว ไปไหนแล้ว เอ้ยปั่นได้สองเครื่องแล้วเหลือสามเครื่อง ไปไหนแล้วเอ้ยอ้าวหายไปแล้ว <laughs> เออหิวไว้หน่อยหิวไว้หน่อยเร็ว เออเร็วเออดีดีดี โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ปั่นไฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาตอนนี้เราตัดมาตอนที่เรากำลังจะไปเจอฆาตกรนะครับผมอ้าวบาร์เทนเดอร์บาร์บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์นะครับบาร์เทนเดอร์เราโดนตีร่วงไปแล้วนะครับอ่าขอโทษ สมควรแหละสมควรแหละเขาจะออกกันแล้วมันตีร่วงกันตรงนี้นะฮะอุ้ยจะเฮ้ยตาแดงโอ้โหชิบหายแล้วมาอืมตาแดงจะเอ๋เมื่อกี้ตกใจหมด ตกใจเลยตกใจเลย บาร์เทนเดอร์มันจะปล่อยบาร์เทนเดอร์ตายใช่ไหมมันจะปล่อยมันจะปล่อยบาร์เทนเดอร์แห้งตายอ้าวอ้าวหัวขโมยออกอ้าวเรียบร้อย หัวขโมยออกไปแล้วครับตอนนี้เหลือผมกับนักโทษนะครับผมผมต้องไปเปิดประตูแล้วนะฮะเอ้ยมันเปิดแล้วนี่หว่าแสดงว่าผมต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูอันนู้นมันเปิดแค่เดียวปะอ้าว ออกกันทั้งคู่แล้วกูล่ะ <laughs> เฮ้ยฆาตกรมันไม่ใช่ว่ามาแวบอยู่ข้างหน้าอ้าว สวัสดีครับอยู่ผมทันคุณนะครับเมื่อกี้เกมเมื่อกี้นะครับผมฆาตกรมันออกไปเลยนะครับผมผมเลยต้องเล่นเกมใหม่นั่นเองก็ผมอ่าตอนนี้แล้วก็หาเครื่องนะครับแล้วก็หาฆาตกรไปด้วยพลางๆนะจ๊ะ โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็ปั่นได้แล้วเครื่องหนึ่งนะครับผมเหลืออีกสี่เครื่องแล้วครับแล้วเราก็เจอฆาตกรแล้วนะจ๊ะโอเคครับเห็นแล้วนั่นไงมาเร็วน้องไอ้หนูมาเร็ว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 พี่รออยู่ตรงนี้นะไอ้หนูมาเร็วเจ๊โอ้ my god โอ้ตีว่าวไปทีนึง <laughs> โง่มานี่ตามมาเลย โดนพับไม้ไหมโดนพับไม้ไหมไม่โดนอ่ะเจ๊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 หลอกไปโอ้ ลุ้นเลยลุ้นเลยมาดิมาดิ อ้าวนิ่งทำไมนิ่งทำไมนิ่งทำไมเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ มาดิมาดิเดินตรงๆมาก็จบแล้วเดินอ้อมหลังอ้อมไปอ้อมมาก็เสร็จสิครับอย่างนี้ เอาจริงแค่เดินตรงๆมาผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแม่งดันวนๆ <laughs> เอาเอาเอาน่าเอามีหลอกมีหลอกเดินตรงๆมากูก็ต้องเสียไม้เปไม้แล้วแล้วก็เอาคุณเลยก็ได้โง่จริงเลยเนี่ย เออนั่นแหละเดินตรงๆมาเดินตรงๆมาเลยน้องเดินตรงๆมาโอ้มีร่มด้วยร่มทำไมได้วะไม่รู้อ่ะไม่ได้อ่าน skill มันมาเลย อ้าวอะไรของมันเนี่ย <laughs> ตีว่าวเอาโดนไม้ทับอีกครับโอ้ อูจางเสียชื่อหมดเลยเสียชื่อหมดเลย อ้าวโดนอีกทีไหมอ่า <laughs> โดนอีกทีไหมเจ๊เจ๊ปึ๊บไม่ไปหรอกอ่ะเจ๊ดีเออดีดีดีมามาบัดดี เจอจุกอ้าวเอาเอาเอาไปไหนแล้วอ้าวงอนซะแล้ว เรียกซะหน่อยเอามาเอาฆาตกรงอนไปแล้วฮะ มาอีกปะมันเขาหาใครไม่เจอจริงๆแล้วมันถึงจะกลับมา อ่ามาดีมาดีมาดีมามาเออมาเจอตัวเลยมาตามมา มามายั่วทีหนึ่งมา หา <laughs> ใครไม่เจอแล้วใช่ไหมเอาเฮ้ยชิบหายแล้วไปมาผิดโอ้ยเกือบอืมดีมันตีช้าชิบหายละโดนละโดนละโดนละเรียบร้อยเรียบร้อย มามามาต่อมาต่อเร็วอ้าวอยู่นู่นอยู่เลยมาเร็วมาต่อบล็อกไม้ใหม่เร็ว ดูสิอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วอ้าวแอลสวัสดีเพื่อน มาทำอะไรตรงนี้เหรอเพื่อนแอลออกไปเลยไปเลยเจอมึงหลายรอบมากไปเลย อะอะไรของมันวะ จะหิวให้ผมวะเออดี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 มากดีมาก อ๋อฆาตกรส่งเสียง ฆาตกรมันโง่ไม่เป็นไรหิวเลยเออดีมาก โหนี่คือ skin L นะครับผม skin L ที่เราเห็นหลายรอบมากนะฮะ อืม เท่อยู่นะผมทรงผมเท่อยู่นะแต่มาดูธรรมดาไปหน่อยนะแต่มันก็ยังเท่อยู่โอเค อืมดีมากเพื่อน อืมหืมฆ่าฆาตกรกันดีกว่าฆาตกรอยู่ไหน โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ปั่นเครื่องเสร็จแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราก็จะเปิดประตูใหญ่แล้วเพื่อกำลังที่เรากำลังจะไปออกเกมนะฮะออกเกม โอ้เราต้องไปหาฆาตกรอูฉางแล้วครับอูฉางไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ๋อจุกกับเพื่อนตรงนี้อยู่วนอยู่วนอยู่วนกับแอลอยู่ อ้าวน่าจะไม่รอดปะน่าจะหัดเล่นนะหรือกากไม่รู้ <laughs> อาจจะเล่นนานแล้วกากอยู่นะ อ้าวเปิดประตูไม่ได้กันเหรอ ฮ่า เอาว่ะเพื่อนใครโดนตีทหารรับจ้างโดนตีไปทีหนึ่งแล้วไม่มีตาแดงใช่ไหมไม่มีตาแดงด้วยเว้ย มาผมเปิดเอง งอ เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็วเพื่อนเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วมันมาแล้วกลับมาแล้วเอาอะไรของมันเนี่ยเอา เอล เอาตีไม่โดนตีไม่โดนโอ้โหเอลจูแบบดิจิตอลด้วยเอามาตีผมแล้วอะไรของมึงเนี่ย เปิดได้ยัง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 เออเรียบร้อยดีมาก ให้มันตีทีนึงก่อนไหม <laughs> มาก่อนมาเร็วมาจุกวนกับกูก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมฆาตกรไปไหนเอ่ย เราไปหาท่อกันดีกว่านะครับผมออกทางประตูหลักมันดูโง่ไปหน่อยนะครับเราไปออกท่อดีกว่าเพราะว่าเรามีภารกิจหลบหนีด้วยทางลับนะครับเดี๋ยวเราเอ้าเจอเจอพอดีเลย เฮ้ยเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้คือท่อใช่ไหมเอ้านั่นไงจริงด้วยเอ้าลงเลยสิครับรออะไรเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยชนะเฉย